สวัสดีครับผมมีชื่อว่าชิว และวันนี้เราอยู่กับมือตัดต่อมือฉมัง แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออ่องนะครับ ผมเป็นมือตัดต่อประจำช่องนี้นะครับ ผมไม่มีอะไรมากหรอก ผมมาแนะนำตัวเฉยๆขอบคุณครับ
อ๋อใช่ แล้วก็วันนี้เราอยู่กันในเกม
อย่าลืมกด Subscribe
สงครามโลกครั้งที่1นะครับ
ด้วย
entrenchedroblox นะครับ โอ้ย ผมโดน sniper เล็งหัวอีกแล้วครับคุณอ๋อง
แล้วตอนนี้คุณใช้คลาสอะไรอยู่ล่ะครับ
อ่า จู่โจมครับ
ผมว่าคลาสจู่โจมเนี่ยเป็นคลาสที่ดีมากเลยนะครับ
ของเยอรมันครับ
ของเยอรมันด้วยเหรอครับ แต่ว่าคุณเนี่ย เล่นได้ดีเลยนะครับ
ผมสังหารไปแล้ว3คนครับ
เป็นรักษาคนเหรอครับเนี่ย
ผม
สุดยอดไปเลยครับ
เอาระเบิดโยนอัดหลุมครับ
เออจริงดิ เพราะว่าคุณฝีมือไม่ใช่เล่นเลยนะสิ
โอ้ย ผมโดน sniper เล็งหัวอีกแล้ว
ถือว่าเป็นอะไรที่แย่มากเลยนะครับ
sniper มาตอนไหนผมยังไม่รู้เลยนะครับ รู้แค่ว่าอยู่ดีๆมันก็มาด้านหลังผมแล้วครับ แล้วก็โดน อัดตัวตายเลยครับ
ตู
เอ้ย คุณอ๋อง
ให้ผมช่วยเลยครับ
คุณอย่าพูดคำนั้นอีกนะครับ
รับทราบครับ
โอเคครับคุณอ้อง
คุณตั้งใจเล่นเกมเลยครับ
ถูกต้องเลยครับคุณอ๋อง ผมโดนอะไรเป่าหัวเนี่ย ไม่บอกด้วยว่าอะไรหักคอผม แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนมาใช้คลาส เปลวไฟนะครับ
เป็นคลาสที่ดีนะครับ เหมาะสำหรับระยะไกลแล้วก็มีความน่ากลัวยิ่งนะครับ ผมว่าถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้ผมแนะนำไอ้คลาสนี้มากเลย
แต่ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ
มันต้องใช้ การสังเกตที่ดีนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าหลุมมันอยู่ตรงไหนก็ อาจจะมีศัตรูอยู่ในนั้นแล้วก็ ลมควัน
แต่ปืนนี้มันไม่ใช่ปืนพ่นควันนะครับคุณอ๋อง
ผมจะพูดยังไงดีอะ
เปลวไฟ
เนื้อวัว จะเรียกยังไงอะ ผมไม่อยากจะใช้คำนั้น
ตอนนี้ผมเจอศัตรูแล้วครับ เขาอยู่หลังต้นไม้ครับ แล้วผมกำลังจะบุกไปเพื่อเอาปืนไฟไปเผา <gasps> โอ้โห หวังว่าจะไม่ติดนะ
ขอให้คุณโชคดี
ผมเจอศัตรูสองคนครับ แล้วผม <laughs> ตาย แต่ผมเผาเขาไปได้นะครับ เนื่องจากเกมนี้เป็นเกมที่นานมากนะครับ เราเลย บางทีอาจจะอัดเพียงแค่แป๊บเดียวนะครับ
ใช่ครับ เป็นเกมที่ผมก็เคยเล่นเหมือนกันแล้วก็ มันใช้เวลาประมาณ20 นาทีเลย
เกินครับมากกว่านั้นครับ ประมาณชั่วโมงครับ ถ้าเกิดยึดกันไปยึดกันมา
แต่ว่าสำหรับผมผมไม่เคยเล่นแต่10 ชั่วโมงว่า ผมแป๊บเดียวผมก็ออกแล้วเพราะว่าผมเบื่อง่ายมาก อันนี้ผมว่าน่าจะได้เล่น10 นาที ไม่นานเท่าไหร่
ผมเจอคนแล้วครับ ผมเอากระทะตบหัวเขาตายเลยครับ
ไอ้ยา
ไม่สิผมต้องพูดว่าเสียชีวิต ผมมาอยู่ในบ้านเล็กๆหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมเจอคนครับ และผมก็โดนยิงโดยอะไรไม่รู้อีกแล้วครับ ผมจะเปลี่ยนคลาสนะครับ ไปเป็นคลาสสนับสนุนครับ ถือว่าดีนะครับ คลาสสนับสนุน แต่สู้ของฝรั่งเศสไม่ได้ครับ ใช่ไหมครับคุณหน่อง
เมื่อกี้ที่คุณถามเหรอ ผมก็ว่า ใช่ครับ เป็นคลาสที่ดีเลย
เนื่องจากอะไรครับ
คลาสสนับสนุนเนี่ย มันเป็นคลาสที่ สำหรับมือใหม่ผมแนะนำมากเลย เพราะว่า ปืนมันก็ดีให้ได้เลยครับ มันใช้ไม่ยากก็มี ในฝั่งของ ประเทศพวกสัมพันธมิตรเนี่ย มันจะเป็นปืน auto ก็มีพวก อะไรต่างๆเนี่ยยังมีเป็นปืน auto ด้วย แล้วก็สามารถรักษาตัวเองก็รักษาเพื่อนได้ เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ
สำหรับคลาส support นะครับ
นั่นแหละ
ผมเจอคนนะครับ แล้วผมสังหารเข้าไปแล้วครับ คนหนึ่งครับ โอ้ ผมก็จะโดนสังหารแล้วครับ เขาอยู่หลังต้นไม้นะครับ ทั้งผมแล้วก็เขาเลย ผมเจอคนนะครับ แล้วผมพยายามยิงเขาอยู่ครับ ยิงไม่ตายนะครับ โอ้ย ผมโดนคาร์ดแอสเซายิงครับ งั้นก็ขอจบไปที่เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเชิญคุณอ๋องมาเล่นด้วยทีหลังครับ ขอบคุณครับ